ตัวพันดูหน่อย
อันนี้ใส่อ่ะอันนี้ใส่ยุ่ง
ยัง
อันนี้จะลงอะไรนี่
อันนี้คือลงผักเคลค่ะ ผักเคลที่อยู่ในกระถาง
รู้สึกจังไดในเต้าที่ได้กลับบ้านมาเฮ็ดเกษตร มันม่วนกว่าอยู่กรุงเทพบ่
มันก็ม่วนแล้วเนาะได้อยู่กับลูกแหม
<laughs> บ่ความรู้สึกการใช้ชีวิตมันแตกต่างกันจังไดนะ
อ๋อ กะ กะดีไอ้กะดีกว่าอยู่กรุงเทพอยู่ค่ะ
ดีกว่าจังได
แบบ จะได้ปะ
บ่อยฟังนะ
ป่านกับต้องเข้าห้อง
บรรยากเออ เฮือนก็บ่ต้องเช่า เสียแต่ค่าไฟแล้วค่ะบัดนี้ก็บรรยากาศอยู่กรุงเทพมันก็บ่เหมือนในบ้านนอกเนาะบรรยากาศมันสดชื่นน่ะ มันก็
บรรยากาศอยู่กรุงเทพมันสดชื่น
บ่อยู่บ้านนอกมันสดชื่นกว่าอยู่กรุงเทพ
อ๋อบ่ <laughs> เออ
ก็ดีกว่าอยู่กรุงเทพอยู่ค่ะ
ดีกว่าหลายส่ำใด
ได้อยู่นำพ่อแม่นำบัดนี้ ค่ะ
ได้ดูแลพอ
อยู่นำลูกพร้อม ก็ได้ให้ความรู้ปลูกผักเดี๋ยวสิไปปลูกขายแข่งแล้วบัดนี้
ปลูกไข่แข็ง
สิไป แม่นปลูกผักขายบัดนี้ตอนนี้บ่ได้ขายแทนนี่สิไปปลูกขายเองไง
บ่ โอ้ยบ่ย้าน
<laughs>
<laughs> เออ
ค่าใช้จ่ายก็น้อยลงไปไสมาไสก็ง่ายขึ้น
เออค่าใช้จ่ายก็น้อยลง
มีเวลาหลายขึ้นบ่
มีเวลาหลายขึ้น
มีเวลาดูแล
ปกติอยู่กรุงเทพก็
ตื่น
ครอบครัว
ตื่นจักโมง
ตื่น ตี 5กว่าสิอาบน้ำเฮ็ดกับข้าวแล้วก็ไป
ไปจักโมง
7:30
7:30ไปฮอดที่ทำงานจักโมง
2:50 7:50เข้างาน8
2:50
โมงเนาะ
เลิกงานจักโมงนี่
เลิกงาน2 ทุ่มติ
2 ทุ่ม
แม่นเฮ็ดโอ2 ชั่วโมงครึ่ง
ออกจากที่ทำงาน2 ทุ่มมาฮอดบ้าน
ฮอดบ้านมันอยู่ไกลหน่อยก็สิประมาณ8
อ๋อ
โมงเอ้ย2 ทุ่มครึ่ง
เอ๊ะ 2 ทุ่มครึ่ง
แม่น
หลังจากนั้นเฮ็ดหยัง
ก็เฮ็ดกับข้าวกินแล้วก็นอน
บ่ได้เฮ็ดการบ้านเลยนะ
บ่ได้เฮ็ดเลยเมื่อย
เมื่อย <laughs> แต่ว่ามาอยู่นี่เลย
มาอยู่นี่ก็บ่ได้เฮ็ดคือกัน
ไปหยัง
ขี้คร้าน
<laughs>
มันดูพอกัน <laughs> มันมีเวลาหลายมันก็เฮ็ดดูก็ขี้คร้านไง
ปลูกผักแล้วอารมณ์ดีนะครับเด้อมีความสุขนะครับในการ มีความสุขในการใส่ชีวิตหลายขึ้นเนาะเต่าเนาะ
จ้ะ มันก็บ่ได้แบบซีเรียสคือในกรุงเทพเนาะเพราะว่าเฮ็ดตามเพิ่นสั่งเนาะเฮาสิมาแบบ
อืม
มาเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวก็บ่ได้นะคะมันก็คืออันนี้แบบเฮาก็บ่ได้แบบจุกจิกจุกจิกหน่อยเนาะ
อืม อืม
ก็แล้วแต่เฮามีหน้าที่เฮาเฮาก็เฮ็ดตามหน้าที่เฮาเนี่ย
อันนี้ก็ซ้ำเฮ็ดงานของเฮาเองเนาะ
จ้ะ
ซ้ำบ้านเฮาแหละ
เหมือนสวนเจ้าของนั่นค่ะตอนนี้อันเก็บปลูกแล้วก็เก็บไปกินพร้อมเด้อค่ะ
<laughs> เออ เก็บกินพร้อมเก็บขายพร้อมอืม
แม่นบ่ต้องซื้อเลยค่ะเก็บไปเลย
เออ
บ่ขอพร้อมเด้
เออ <laughs>